ตอนที่อยู่ตระกูลฟู่ก็เป็นคนใช้ไง เป็นถึงคุณนายฟู่เลยนะทำไมถึงกลายเป็นคนใช้ได้ สำหรับสิ่งที่เธอเจอมาแล้ว เหมือนว่าจะมีหลายเรื่องที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ประธานจางเกิดอะไรขึ้นคะ สาวสวยจ๋า ที่แท้เธอก็รู้มาก่อนหน้านี้เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วสินะ อย่าเข้ามานะ เพราะฉะนั้นเธอเลยไม่ต้องการฉันอีกต่อไป บางทีเธออาจจะไม่เคยต้องการฉันเลยก็ได้ แต่งงานมาสามปีเขาไม่เคยสนใจใยดีฉันเลย วันนี้ฉันไปช่วยชีวิตเธอไว้ เธอจะขอบคุณฉันยังไง อยากได้อะไร หรือว่าจะให้ฉันโอนเงินให้ดี นี่เป็นครั้งแรกนะที่มีผู้หญิงให้เงินฉัน แต่ฉันอยากให้เธอทำอย่างอื่นมากกว่า ฝันไปเถอะ ทำไมอ่ะทำไมเธอต้องให้โอกาสฉันบ้างสิ ฉันเห็นนายเป็นเพื่อนฉันมาโดยตลอด ฉันรับรองได้เลยนะ ฉันนี่แหละเหมาะกับเธอที่สุดแล้ว แล้วแต่เลย ยังไงตอนนี้ก็รักใครได้ไม่เกินหนึ่งเดือนแล้ว เธอไม่เชื่อฉันเหรอ ไม่เป็นไร ฉันจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปให้คนอื่นเด็ดขาด สู้จือกรุ๊ป สู้หนานทำไมเมื่อวานทิ้งฉันเอาไว้กับประธานจางแบบนั้นล่ะ สรุปอยากร่วมมือต่อกับเฟิงเฟิงอยู่หรือเปล่า แต่ช่างเถอะ เธอเอาหนังสือสัญญาไปเซ็นซะเรื่องนี้จะได้จบสักที เธอมาอยู่กับซูฉือ จะมีประโยชน์อะไรล่ะ เขาไม่มีทางจะแต่งงานกับเธอ เข้าไปเป็นสะใภ้หรอก ยายนี่แต่งตัวไม่มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมบนตัวเลยด้วยซ้ำ นี่ซื้อมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ป่ะ ประธานจางเตรียมรถมือสองไว้ให้เธอนะ มีประธานจางช่วยเธอแบบเนี้ย เธอจะได้นั่งอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง นี่มัน ตืด หลินชวง ถ้าเกิดว่าฉันอัปโหลดคลิปเสียงลงในโซเชียล ทั้งบริษัทจะตรวจสอบโปรเจกต์ที่เธอเป็นคนรับผิดชอบทุกโปรเจกต์ เธอจะได้ไปนอนในคุก ฉันจะเกลี้ยกล่อมเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ เธอเสียดายจะร่วมโปรเจกต์กับเฟิงเฟิงนักใช่ไหม ท่านรองซูฉันผิดไปแล้ว โปรเจกต์ที่ร่วมกับเฟิงเหิงไม่ได้ดีนักหรอกค่ะ บริษัทนั้นมันไม่มีเงินทุนแล้ว ถ้าเกิดว่าเย็นนี้มันไม่สร้างเรื่องอีก ตอนนี้ฉันก็ยังไม่ทำอะไรหรอก บางทีอาจจะมาเป็นตัวช่วยฉันอีกแรงก็ได้ การที่คุณหลินมาทำงานที่นี่ได้เป็นเพราะคุณอาศัยความสามารถของคุณเข้ามา ทำงานได้ดีกว่าพนักงานหลายๆคน เพราะฉะนั้นก็ควรทำให้ดีหรือเปล่า เธอลองพูดถูกค่ะ ร้านอาหารของที่บ้านผมเพิ่งเปิด รูฟท็อปสำหรับคู่รักด้วยนะ เพิ่งเปิดใหม่เลย พี่ชวน พี่ไปดูกับผมนะ พี่จะได้ช่วยดูการตลาดให้ด้วยไง คุณผู้ชายครับที่นี่เป็นร้านอาหารสำหรับคู่รัก ทำไมรู้ว่าเราสองคนไม่เหมือนคู่รักกันตรงไหนล่ะ อะ ชายฟู่เหล่าลู่บังเอิญจังเลยนายมาที่นี่งั้นเหรอ ป่วยเฉิง เหล่าลู่นายกลัวคนอื่นจะแย่งธุรกิจไปจากนายใช่ไหมพวกนั้นก็เลยมาดูด้วยตัวเองเลยอะ เปล่าพี่เลย <laughs> ไปนั่งกับฉันนะ เอ้นั่นสุนานไม่ใช่เหรอ สุนานฉันให้เธอ เธอชอบดอกไม้อันนี้มากที่สุดนี่นา ขอบคุณนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นร้านอาหารสำหรับคู่รัก บริการดีมากเลย นี่เธอคิดว่าเป็นบริการจากร้านงั้นเหรอเนี่ย ฉันเป็นคนไปสั่งทำพิเศษด้วยตัวเองเลยนะ ของล้ำค่าทำไมถึงคิดว่าเป็นการบริการของร้านอาหารล่ะ ช่างเถอะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน ฉันมีความอดทนมากพอ ก่อนหน้านี้ฉันก็ส่งดอกไม้ให้เธอ เธอได้รับหรือยัง ได้รับแล้วขอบคุณมาก แค่นั้นเองเหรอ เธอไม่เห็นถามฉันเลยว่าฉันเอาไปให้เธอทำไม คุณชายเฉิงทำไมเหรอ เฮ้ย ก็เพราะฉันจะจีบเธอไง ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย อ๋อ ฉันไม่รับหรอกนะ อย่าเสียเวลากับฉันแบบนี้อีกเลยอ๋อนี่ ปฏิเสธกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เกียดกันเลยเนี่ยนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าพี่ดูหน้าสองคนนั้นเนี่ยคุณชายเฉิงไปชอบผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ อีหยาพวกนั้นจะไปเต้นรำกันด้วยอ่ะ เต้นรำกับฉันสักเพลงเถอะนะ เพลงเริ่มแล้ว เธอไม่อยากสัมผัสการเต้นรำสักหน่อยเหรอ เกิดว่าฉันไปเสกเขาตรงนี้มีหวังได้เป็นจุดสนใจของทุกคนแน่นอน เต้นก็เต้น นั่นมัน ยิ้มแบบมีเลสใน เอาละ พวกนั้น